สวัสดีค่ะ แม่สำรวยค่ะ ก็ประมาณเกือบ 22 ปีตั้งแต่รุ่นแรกอะค่ะ อ๋อประทับใจมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาชูเล่ใช้แล้วดีมาก ที่เมื่อก่อนนี้แม่เป็นฝ้าฝังลึกใช่ไหมคะ แล้วก็ได้มาใช้ลาชูเล่ประทับใจ ลาชูเล่มากๆ ที่ทำให้แม่หน้าสวยอยู่ทุกวันนี้อะค่ะ เพื่อนๆจะเรียกแม่ว่า สำรวยสวยเสมอค่ะ แม่ก็ภูมิใจผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ แล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ มาให้คนไทยค่ะ
เราสามคนไม่ใช่พรีเซนเตอร์รับจ้างนะคะ แต่เราคือผู้ใช้จริง ใช้มา 22 ปีแล้วนะคะ